อัสสลามุอะลัยกุมค่ะลูกๆ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
อ่ะมาค่ะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อนนะคะ วีฟ้าค่ะ
มาค่ะ
ฮุสนีค่ะ
มาค่ะ
มารจาน
มาค่ะ
แล้วก็ Nisreen ไม่มาเนาะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวครูจะไปคุยกับผู้ปกครองว่า Nisreen เนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเค ซูเราะห์นี้เนี่ย
เป็น ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ วันหลังถ้านักเรียนจะไปห้องน้ำไม่ต้องบอกครูนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะขัดกับเพื่อนที่เราสอนต่อเนาะ โอเคค่ะ งั้นเรามาต่อกันเนาะ ซูเราะห์เมื่อกี้ ซูเราะห์นี้เนี่ยเป็นซูเราะห์ที่ถูกประ
Malah weh, sayo ni lagi ajar ngajar tulo-tulo ni duk pergi satu ngajar surah Al-Falaq ni. Alah.
ประโยชน์ของซูเราะห์อันนัสนะคะ หนึ่งก็คือภัยจากกาลเวลา สอง ภัยจากการกระทำของคน สาม ภัยจากจิตใจของมนุษย์ แล้วก็สี่ จากสิ่งที่ถูกสร้างมาทั้งหมด
ว่าแล้ววันนี้อาจารย์ก็สอนแต่เรื่องเดิมๆ ขี้เกียจว่ะ เล่นเกมดีกว่า
โดยเฉพาะในการคืนเนี่ย เราควรที่จะอ่านซูเราะห์ ไม่สบายตัว
Nisreen นี่ทำตัวแบบนี้ตลอดเลย ทุกคาบเลย มาก็สาย
คุ้มครอง
เล่นเกมอีก ไม่เคยสนใจสงสารอาจารย์มากเลยอะ
ภัยจากจิตใจของมนุษย์ โดย อัสสลามุอะลัยกุมนักเรียน อันนี้เพื่อน Nisreen ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วครูอยากจะถาม Nisreen หน่อยนะคะ ว่าวิชาอื่นโยตั้งใจเรียนไหมคะ หรือว่าแค่วิชาครูที่โยไม่ได้ตั้งใจเรียนนะคะ
วิชาอื่นโยตั้งใจนะคะ แต่ว่าวิชาศาสนาโยไม่ค่อยตั้งใจค่ะ
ทำไมอะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมเพื่อนถึงเป็นแบบนี้คะ
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าปกติไปถามโย โยก็แบบไม่อยากคุยเท่าไหร่ค่ะ
อาจารย์ลองไปถามโยเองดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะลองไปถาม Nisreen ดูนะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะกินแล้วนะคะ
จะกินแล้วค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม Nisreen เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ อาจารย์ได้ยินมาว่าวิชาสามัญเนี่ยหนูตั้งใจเรียนมาก แต่วิชาศาสนาเนี่ยหนูไม่ค่อยจะตั้งใจเรียนเท่าไหร่ เพราะว่าวิชาศาสนาเนี่ยมันก็สำคัญกับชีวิตประจำวันของเราเหมือนกัน เพราะว่าเราอะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
หนูรู้ค่ะอาจารย์ แต่วิชาศาสนาเนี่ยหนูเรียนมาตั้งแต่เด็ก หนูรู้หมดแล้ววิธีการอ่าน วิธีการละหมาดอะไรแบบนี้ หนูไม่อยากเรียนค่ะ มันน่าเบื่อ แล้วก็หนูเรียนสามัญดีกว่าค่ะ จะได้มีคนยอมรับมากขึ้น มีหน้ามีตาในสังคม ศาสนาเรียนไปทำไมไม่รู้ มันน่าเบื่อ รู้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ
อาจารย์รู้นะว่าการเป็นคนเก่งมันจะถูกยอมรับจากสังคมมากกว่า แต่การที่เป็นคนดีมีศาสนามันก็สำคัญในสายตาของอัลลอฮ์เหมือนกันนะ หนูต้องเรียนรู้ที่จะควบคู่มันทั้งสอง ไม่ใช่แค่เน้นความรู้ที่ใช้ในทำงาน แต่หนูต้องเหลือพื้นที่ในหัวใจให้อัลลอฮ์ด้วย ครูก็แค่อยากให้เราเห็นความสำคัญ เพราะมันจะพาเธอไปเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย
لأجلك يا ربي نسعى.
หนูเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะอาจารย์ ขอบคุณที่มาเตือนสติหนูนะคะ แต่เรื่องแบบนี้มันก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงทันทีค่ะ แต่หนูจะพยายามค่ะ
ไม่เป็นไรเลยลูก หนูสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เรื่อยๆ ไม่ต้องทันทีทันใดก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หวังว่าในอนาคตเนี่ยอาจารย์จะเห็นหนูในเวอร์ชันที่ดีกว่านะลูก อาจารย์ขอตัวก่อนนะคะ Nisreen หวังว่าในอนาคตอาจารย์จะเจอเราในเวอร์ชัน
มาเร็วมาก หรือว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว น่าจะเขาเขียนก็ไปตลาดไป มาเร็วมากเลย
لنبث الخير بأمتنا مهما
ดูเหมือนว่าจะมีคนเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นนะ
مهما الشر بها
นี่วันนี้รู้สึกว่ามีคนเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นเนาะ
มาเขามารออาจารย์เป็นคนแรกเลยก่อน
ใช่ ใช่ จริงๆ ดีแล้ว เปลี่ยนแปลงตัวเอง นี่คือสิ่งที่อาจารย์พยายามทำมาตลอด อาจารย์ไม่อยากให้นักเรียนของอาจารย์เนี่ยเป็นแค่คนเก่ง แต่ไม่เอาไหนในด้านศาสนา ในด้านความประพฤติดี แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าคนเก่ง คนที่เก่งคือคนที่สามารถก้าวข้ามข้อผิดพลาดของตัวเอง พร้อมที่จะแก้ไขตัวเองอยู่เสมอ นำความคิดของคนอื่นมาไตร่ตรอง การได้เห็นนักเรียนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน มันก็คือความสำเร็จของการเป็นครูแล้ว ก็ภัยสะสมที่เด็กสร้างมาทั้งหมด งั้นอาจารย์มีคำถามว่า อาจารย์จะถามว่า ซูเราะห์อัลฟะลักเนี่ยมีทั้งหมดกี่อายะห์คะ
ห้าอายะห์ค่ะ
เก่งมากค่ะ
لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير ونن.